สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปโอ้พาลูกไส้หน่อยไปซื้อของพี่น้อง สวัสดีครับ ไปได้ของเล่นใช่ไหม เอาถุงมาด้วย ก็ถือถุงยัดยัดไปใส่ในรถให้พ่อหน่อย อืมเก่งมาก โอ้บรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดดีขนาดครับ แดดดีมากแดดดีมากวันนี้สุดยอดเลย พาลูกชายดูสิหน่อย ทำสลัม มุนแดดบริเสียบแล้วนี่ นี่สิคน ไป ตั้งหน้าก็ไปเลย ดีมาก อ่ะใช้ได้นะลูก แทบตาได้พอดีแหละลูก ใส่เลย
พ่อน่ะใส่ไหม
ไม่เป็นไร ใส่อะ ลูกก็ใส่พอใส่เองเนาะอยากเทกัน พี่น้องเลย อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ไปพี่น้อง ชมวิวเมือง ช่องฟิตเหมือนเดิม ไฟพ่อจะบอกไฟเวลาเวลาไปเอียฟิวต้นนี้ถ้าพี่แฟงให้จับพวงมาลัยอย่าไปจับนะลูกเข้าใจไหม มันอันตราย ถ้าพี่แฟงบอกให้จับไฟก็ไม่ต้องหรอกเพราะว่า เมื่อวานนี้พ่อก็เกือบนี่เพราะว่าบางทีรถมันเหยียบน้ำมาแล้วก็น้ำมันใส่มาตรงนี้เราตกใจคราวนี้เราอาจจะหักไปมั่วซั่วอย่างนี้ เข้าใจไหมครับ เมื่อวานนี้พ่อไปกับแม่นะที่ว่าน้ำเขาเหยียบปุ๊บมาอย่างนี้นะ พ่อก็เกือบเสียหลักเลยเนี่ยพ่อกลัวถ้าเป็นไฟไฟจะตกใจมากนี่นะแล้วไฟก็จะหักไปแล้วก็รถประสบอุบัติเหตุเสียหลักเนี่ย เข้าใจไหมเพราะมันเร็วอ่ะแต่อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้มันมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อ่ะลูก เข้าใจไหมครับ เออ เพราะว่าทาง เอฟฟิวต้นนั้นมันเร็วได้เป็นร้อยนั่น นี่เวลาเขาเหยียบอย่างนี้ใช่ไหมน้ำจะปุ๊บเข้ามาอย่างนี้นะแล้วเราจะปุ๊บอันนี้ไม่ทันนะลูก โอ้แดดดีครับพี่น้องเลย แดดดีแดดดี ยอดทุ่งแดด เมืองหิมะนี่เห็นแดดนี่เป็นตื่นเต้นกันนะครับพี่น้อง นานๆจะเห็นแดดแล้วหน้าฮ้อนนี่ก็โอ้ยแดดจังปางเลยครับ แดดจังปางแดดจังปาง ใสติงลิง ติงลิง ติงลิง พ่อโอนเงินให้ไฟเห็นไหม ฮะ ไม่เห็นขอบคุณเลย อืม สนามบอลกับเอเลี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย พาลูกมาร้านขายของเล่นครับ นี่เวลาเขาเหยียบน้ำชึบเงียบน้ำจะเด็นเข้าตรงนี้ ปุ๊บแล้วเราจะมองไม่เห็นนะ จริงของเธอ ไฟทำสลามเล่นเหรอลูก สลามสลาม สลามมาละกุม กุมมาละกาม สกรามมาละกุม ไปรออยู่ร้านขายของเล่นแล้วพ่อจะไปดูร้านมือสองไปกับพ่อไหมหรือยังไง
อืม
ฮะ
ไม่ ไปก็ได้ เราก็ไปไปร้านของเล่น
หรือไปร้านของเล่นก่อน
ไม่ไปอะไรก็ได้
ฮะ
อะไรก็ได้
ไปร้านของเล่นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปร้านมือสองกับพ่อเนาะ
ได้
โอเค ปึ๊บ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  นี่ครับร้านขายของเล่น มาแล้วครับ โอเค โอ้แดดดีครับ พี่น้องเอ้ย ไป ร้านขายของเล่นครับผม
เนาะ
นี่ครับพี่น้อง ลูกชายน้อย ซื้ออะไรเนาะ พูดมื่นครับที่พี่น้องเนี่ยยางตัวละบ้างนะครับเนี่ยกระดืดกระดืดกระดืดเลยครับ อ่า นี่ครับร้านขายของเล่นครับผม มีหลายอย่างหลายแนว ที่หาคน ถุงมือ มันอยู่ตรงนั้นมาฟังไป อยู่ตรงนู้นน่ะ ที่ทำน่ะ นี่
นี่
ครับ ติดสลามมาสั่น มันอยู่ตรงไหนล่ะลูก
ไม่รู้เขาบอกมาตรงนี้นะ
ถ้าจะซื้อมันจะมีอะไรมั่งอ่ะ
มันอืมอืม ไม่ใช่ได้
ใช้ได้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ที่โกนหนวดเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อใช่ไหม ซื้อ ยูสตานะ
แบบนี้ดีกว่า
เออนี่อันนี้ครบเลยใช่ไหมนี่
อืม
เนาะใช่ไหม
ไม่กัน อืมเอาแบบนี้
เอานี้แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ที่โกนหนวดแล้วก็
เออแล้วก็นี่ไงอันนี้ไม่เอาเหรอเป็นสีชมพูอะไรนั่นนะ
ไม่
แล้วอันนี้นี่ไม่ได้อะ นี่
ไม่เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกที่โกนหนวด
อืม
อ่ะ ไป
รหัสอะไร
เดี๋ยวพ่อจะกดให้
หรือบิสก็ได้ไหม
ฮะ
บิสหรือ
ได้ ไม่ซื้อตรงนี้เหรอมันสำเร็จไม่เอาเลยนี่ดูก่อนไหม ดูก่อนไหมตรงที่มันสำเร็จน่ะ มันมีอยู่นั่นนี่พ่อดูพ่อพามาดู
ไม่ไม่อยากเอาแบบนั้นมันไม่ค่อยดี
เหรอ ทำเองทั้งดีเหรอ
ทำเองดีกว่า
นี่ไง
ไม่ทำเองดีกว่า
ทำเองดีกว่าใช่ไหม โอเค เอาพอกันไหมพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับและสวัสดีครับผม